คนว่องไวปราดเปรียวรูปร่างเล็กกระทัดรัดหน้าถนอมแต่ภาระงานไม่เล็กสมตัวเลยแม้งานชุมชนจะหนักแต่เราไม่เคยได้ยินท่านบ่นว่าเหนื่อย แต่ภาพที่เราเห็นจนชินตามากที่สุดคือภาพหยาดเหงื่อและรอยยิ้มที่สดใส กับผู้หญิงคนนี้ที่เรารู้จัก นางอาภรณ์ อาษาไชย ท่านเกิดเมื่อวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นบุตรธิดาของคุณพ่อทัศน์และคุณแม่สะอาดสิงหพรหมสาร ประวัติการศึกษาจบวุฒิประกาศนียบัตรพยาบาลและผดุงครรภ์ชั้นที่หนึ่งจากวิทยาลัยพยาบาลนครราชสีมา วุฒิอนุปริญญาพยาบาลสาธารณสุขเวชปฏิบัติจากคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดล วุฒิครุศาสตร์บัณฑิตสาขาสุขศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ท่านเริ่มชีวิตราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในตำแหน่งพยาบาลจัตวาประจำที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพแปดหัวหน้างานเวชกรรมสังคมสมรสกับนายโกศลอาสาชัยมีบุตรหนึ่งคนคือนายอาสาอาสาชัยการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตราชการคือได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลาและทวีติยาภรณ์ช้างเผือก อาภรณ์ อาษาไชย
สิ่งที่อยากจะฝากให้แก่น้องๆแล้วก็องค์กร ก็องค์กรของเราใช่ไหมคะก็คือ งานของเราก็คือการให้บริการ ก็ บ้าง ก็อีกคนหนึ่งก็เหมือนกันบ้าง ที่ก็คงจะอยู่ด้วย ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะจะคิดถึงของท่านเสมอ